ชอบวางแผนในการทำบุญด้วยสตางค์ทุกครั้งแบบนี้เรียกว่าขี้เหนียวในการทำบุญไหมคะ ก็ถ้าเราบริหารจัดการเพื่อไม่ให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนแต่เรามีจิตนาหรือเจตนาในการสละ เป็นเรื่องดีอะนะ เพราะมันจะได้ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองไง เขาไม่รักทำไงดีคะก็เรื่องของมันสิมาเกี่ยวอะไรกับมึงล่ะเขาไม่รักมึงก็อยู่เฉยๆเขาไม่รักมึงจะทำยังไงล่ะ หาใหม่สิ กูว่าความสั่นละลิกละลิกมึงเนี่ยหาไม่ยากหรอกกูว่าประเดี๋ยวประดาวก็ได้ เสียใจไม่กี่วันเดี๋ยวมึงก็ไปหาใหม่แล้ว มึงจะไปยึดมั่นถือมั่นอยู่อะไรกับหอยเดิมเปลี่ยนหอยใหม่นู่น เรื่องเยอะ เวลา มีเมีย วันๆก็ไม่ทำหาอะไรจ้องจะหาแต่เมียน้อย ทีนี้เวลาเขาไม่รักก็จ้องแต่จะเอาเขาให้ได้เดี๋ยวเวลามึงได้เขามาก็จ้องจะไปหาคนอื่นพอเวลาเบื่อขึ้นมาก็อยากจะหาคนอื่นอีกแล้ว เขาไม่รักมึงมึงก็ไปหาใหม่เอาสิมึงจะมานั่งสนใจอยู่ทำไมเขาไม่รักมึง พวกมึงเนี่ยมันวุ่นวายอยู่ก็เรื่องรักไอ้ไข่กันนะหอยๆหำๆอยู่เนี่ย ไม่รักก็หาใหม่มันจะเป็นหาอะไร ที่เวลาหาเมียใหม่เนี่ยหาเก่งเหลือเกิน ถ้าเวลามึงมีเมียอยู่แล้วกูเห็นเวลามึงหาเมียใหม่หาเด็กสาวๆใหม่ๆเนี่ยหาเก่ง แต่ทีนี้เวลานั้น move on ไม่ได้เลยรักมากจะเป็นจะตายเขาไม่รักจะต้องทำยังไง move on ไม่ออก แต่เวลาหาเมียน้อยนี่เก่งมากเวลาแอบเมียไปลงอ่างเนี่ยเก่งเหลือเกิน มึงมันเก่งในเรื่องที่ไม่สมควรจะเก่งอีกเรื่องที่สมควรจะเก่งจะเข้มแข็งได้ไม่คิดจะเก่งขึ้นมานะ ทำไมข้างบ้านห้ามเอาของวางคะญาติแฟนบอกว่ามันคือทางผีผ่านคนในบ้านจะเจ็บไข้ได้ป่วยจริงไหมคะทำไมอ่ะผีมันเดินข้ามตอไม้ท่อนไม้บ้านมึงไม่ได้หรือไง แล้วผีเข้าบ้านมึงยังไงเวลาแสดงว่าผีบ้านมึงเวลา มึงบล็อกประตูบ้านก็แสดงว่าผีเข้าบ้านมึงไม่ได้ เพราะมึงไปผ่านทางผีผ่านมาเอาไม้ไปขวางไว้เอาท่อนไม้ไปขวางไว้ผีเดินผ่านไม่ได้มึงก็เลยเจ็บป่วยได้ไข้ ผีมาทำอันตรายแก่มึงยังไงล่ะ ถ้ามันเดินข้ามท่อนไม้ไม่ได้มันก็เข้าประตูบ้านมึงไม่ได้มึงก็ล็อกประตู เมื่อล็อกประตูผีเข้าบ้านไม่ได้แล้วผีมันจะมาทำให้มึงเจ็บป่วยได้ไข้ได้ยังไง ล็อกประตูนะ ของกุญแจผีเดินผ่านไม่ได้แล้วจบเพราะแค่ท่อนไม้วางมึงยังเดินข้ามไปเองไม่ได้ อย่าเกิดเป็นผีเลยเสียชาติเกิดกูแนะนำมานะลาออกจากความเป็นผีเถอะเดี๋ยวกูเซ็นอนุมัติให้เอง ถ้าไม้ท่อนเดียวเดินอ้อมไม่ได้เดินข้ามไม่ได้ทำให้คนในบ้านป่วยไข้กูแนะนำลาออก มานี่เดี๋ยวกูเซ็นอนุมัติเอง ง่ายประทับตากระโถน มึงมันปัญญาอ่อนมาเนอพบแหมผีผ่าน ประตูในบ้าน3บานตรงกันทุกบานเขาบอกเป็นทางผีผ่านแบบนี้จะทำยังไงคะให้มันผ่านไปเถอะมึงเก็บค่าผ่านทางมาสิ ง่ายแต่หากูเห็นเวลาผ่านทางเข้าถนนส่วนบุคคลอย่างเงี้ยตัดผ่านไปกูเห็นเก็บเงินรวยไปไม่รู้กี่บ้านต่อกี่บ้านแล้วบ้านมึงผีผ่านประตูตรงกลาง3บานมึงเก็บค่าผ่านทางมาเลย เอากระโถนกูไปนี่ผีตัวไหนไม่จ่ายกระโถนตีกระบาล มึงเก็บค่าผ่านทางมาสินะเป็นรายได้เป็นรายได้เสริมเป็นอาชีพเสริมแกมึงไม่เก็บมาล่ะ ในเมื่อมึงมีปัญญาในการรู้ได้ว่าประตู3บานไปทางผีผ่านมึงก็ต้องมีปัญญาในการเก็บค่าผ่านประตูด้วย อ้าวมึงรู้ได้นี่มึงยังรู้ได้เลยว่าผีผ่านทำไมมึงจะเก็บเงินจากมันไม่ได้ล่ะเก็บเลย มอเตอร์เวย์ทอเวย์เขาเก็บเงินกันรวยไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่มึงก็เก็บทางผีผ่านเลยต่อไปนี้ผีทุกตัวมาผ่านบ้านมึงแล้วมึงเก็บทางเลยเก็บค่าผ่านทาง มึงรู้จัก Easy Pass เปล่า มึงจัดการระบบ Easy Pass เลยไปเรียนรู้จากระบบทางด่วนเลย มอเตอร์เวย์โทเวย์มึงไปเรียนรู้จากเขาแล้วมึงติด Easy Pass ขอระบบเข้ามา ผีจะผ่านกี่ตัวกี่ตนก็แล้วแต่ทับบัตรทำบัตรตีเจ็บตีตาตีตาแต่ละวันแต่ละวันมึงเนี่ย เอาเลย มึงเก่งไงรู้ได้ผีผ่าน เก็บเงิน จะได้ไม่ผ่านฟรี อาจารย์หยุดพักสัก2 นาทีได้ไหมผมอยากเห็นอาจารย์นั่งเฉยสัก2 นาทีเพื่อ กูไม่ใช่หมูเด้งนะที่จะมาทำตามคำสั่งมึงวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย หิวหน่อยหิวหน่อยเที่ยวกาดหน่อยหยุดหน่อยหยุดหน่อยหยุดให้ดูหน่อยลงน้ำหน่อยกูไม่ใช่หมูเด้งจ้า กระโถนไหมล่ะ มึงอยากเห็นกระโถนกูนิ่งมันนิ่งอยู่กับหัวกระบาลมึงเนี่ยเอาไหม แม่ขอนิ่ง2 นาที เวลากูนิ่งมึงไม่ไปดูล่ะช่องภาคปฏิบัตินะ มึงมาดูหาอะไรช่องนี้ช่องนี้กูไม่นิ่ง กูไม่หยุดอ่ะจะหยุดทำหอกอะไร กลุ่มนี้กูใส่เละ ช่องนี้นะกูด่าเละนะอีกช่องหนึ่งกูสงบเงียบ มึงอยากฟังกูด่ามาช่องนี้อยากฟังกูสอนธรรมะแบบสงบเงียบไปฟังอีกช่องหนึ่ง TikTok กูมี2ช่องช่องคนตื่นธรรม กับช่องคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติมึงเลือกเอากูทำให้ตั้ง2ช่อง ยังไงพวกมึงก็หนีกูไม่พ้น คนชอบกูด่าฟังช่องคนตื่นธรรมคนชอบกูสงบงบเงียบไปฟังช่องคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติกูดูสิมึงจะหนีกูยังไง หนีให้ตายก็หนีกูไม่ได้ยังไงมึงก็ต้องฟังกูฟังกูแบบด่าฟังกลุ่มนี้ฟังกูแบบสงบเงียบไปฟังอีกกลุ่มหนึ่ง หนีไม่พ้นกูเก็บหมดกูกินส่วนแบ่งกูไม่ให้ใครมีส่วนแบ่งทางการตลาดจะกระเด็นจากกูไปได้ไม่ให้กูกันหมดทุกทาง ยังไงมันก็ต้องอยู่กับกูกูจะตามหลอกตามหลอนมึงพวกมึงไปอย่างเงี้ยตลอดยันตายกูจะตามแก้ไขสันดานเร็วๆชั่วๆพวกมึงเนี่ยไปตลอดชีวิตมึงแหละ กูจะตามจองล้างจองผลาญกูบอกแล้วกูไม่ขังแต่กูเนี่ยเฮี้ยน ไปที่ไหนก็เจอกูมึงไม่มีทางหลบกูพ้นนะเพราะกูนี่เฮี้ยนตัวจริงเฮี้ยนของจริงเลยกูเนี่ย ทำเล็บสีแดงจะโชคดีจริงไหมคะ มึงก็เอาตัวมึงจุ่มลงไปในสีแดงเลยสิ จะได้โชคดีทั้งตัวไม่ใช่แค่เล็บ ถ้ามึงคิดว่าการที่มึงทาสีแดงแล้วมึงจะทำให้โชคดีได้ เอาสีอะไรเลงทั้งตัวมึงเลยกระโดดลงไปเอามาเทใส่โอ่งอ่ะแล้วก็จุ่มลงไปซะ นั่นแหละจะได้โชคดีทั้งตัวไม่ได้โชคดีแค่เล็บนะ ถ้ามึงคิดว่าทำได้ลองดู หนูมีคนคุยใหม่แล้วค่ะ แต่แฟนเก่า <coughs> หนูมาหาหนูที่บ้านแล้วเผลอมีอะไรกันกับแฟนเก่าผิดไหมคะมึงยังกล้ามาถามกูอีกเหรอว่าผิดไหม ฮะ มึงมีคนคุยใหม่แล้วแต่แฟนเก่ามาหามึงแล้วมึงก็เอากัน มึงยังมีหน้ามาถามกูอีกแล้วว่าผิดหรือเปล่าก็โถนตีปากก็ทีนึงไหมเนี่ย เดี๋ยวกูจะฟ้องผัวใหม่มึงเดี๋ยวก่อน ผัวมึงอยู่ไหมเนี่ยกูฟ้องมึงเลยเมียมึงเนี่ย ไปแอบเอากับผัวเก่าแล้วเนี่ย มึงอยู่ไหนเนี่ยมันหักหลังมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ถ้ามึงรู้นี่เลิกกับมันนะเนี่ยสันดานอย่างนี้มึงจะไปคบกับอยู่ทำหาอะไรเนี่ยปัญหามึงมึงทำสันดานเร็วๆชั่วๆไม่รู้จักละอายชั่วกลัวบาปไม่รู้จักระงับยับยั้งความล่านของตัวเอง มึงมีคนใหม่แล้วมึงยังกลับไปเอากับคนเก่าได้ ปัญหาคือใครปัญหาคือมึง ตัวปัญหาคือใครตัวปัญหาคือมึง จะเกิดอะไรจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในฐานะของผู้ชายเพราะอะไรมึงสวยเกิน แย่งความสวยกันฉ่ำละกูว่า เนี่ยสันดาน เลิกทำสันดานแบบนี้ซะจะเลิกก็เลิกขาดถ้ามึงเลิกไม่ได้มึงเลิกกับอีกคนใหม่กลับไปคบกับอีกคนเก่า ไม่ใช่ไปนอนเอากันแต่มึงยังคุยกับคนใหม่อยู่ มันใช้ได้เหรอ เนี่ยมันประพฤติผิดในกามแล้วเนี่ยมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ โอ้ยถ้ามึงยังเลิกรักมันไม่ได้มึงจะกลับไปเอากันทำไมล่ะมึงก็กลับไปคบกันสิ มึงยังไม่เลิกรักกันมึงจะมาคิดเลิกกับเขาทำไม มันคันขนาดนั้นเลยเหรอคนใหม่มันตอบสนองต่อความต้องการมึงไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยให้รู้จักพอประมาณในการหาผัวหาเมีย ให้รู้จักพอประมาณในการมีคู่ชีวิต แล้วมึงก็มานั่งทุกข์ใจกับปัญหาเหล่านี้อยู่เป็นประจำ แล้วเดี๋ยวไม่มีใครเอามึงเลยเป็นไงทีหลังก็มานั่งปรึกษากูอีก โอ้ยกูละเหนื่อยกับคนประเภทพวกมึงจริงๆอะนะ เจอเรื่องอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกตัวเองไร้ค่า move on ยากมากค่ะช่วยพูดให้ตื่นทำทีค่ะ Move on ยากเจอไร้ค่าเอาแล้วมึงไร้ค่าจริงไหมล่ะถ้ามึงไร้ค่าจริงๆมึงก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่ามึงไร้ค่า แต่ถ้ามึงมีคุณค่ามึงรู้อยู่ว่ากูไม่ได้ไร้ค่านี่หว่ามึงก็ต้องมีตัวพัฒนาศักยภาพพัฒนาความสามารถของตัวเองว่ามึงไม่ได้เป็นคนไร้ค่า คำถามคือมึงเป็นคนแบบไหนล่ะถ้ามึงเป็นคนแบบไหนมึงต้องยอมรับสภาพตัวเองแบบนั้นแต่ถ้ามึงไม่ได้เป็นคนไร้ค่าลุกขึ้นมาปรับปรุงตัวเองใหม่พัฒนาศักยภาพตัวเองเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ใช้ชีวิตใหม่แก้ไขสันดานตัวเอง ทำให้ตัวเองมีค่าในเมื่อมึงไม่มีมึงก็ต้องไปขวนขวายเอาความมีค่าเข้ามาในชีวิตมึง คำถามคือมึงจะขวนขวายเอาอะไรมาจะขวนขวายเอาความไร้ค่าหรือจะขวนขวายเอาความมีค่า มึงขวนขวายในสิ่งที่ไม่ควรขวนขวายแต่สิ่งที่ควรขวนขวายคือการความสามารถในชีวิตมึงเพื่อทำให้มึงมีคุณค่ามึงกลับไม่ขวนขวาย มึงไปขวนขวายหนี้สินมามากมายตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองจนนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจแต่มึงไม่ขวนขวายการทำมาหากินความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ขวนขวายในการมีชีวิตมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของตน มึงขวนขวายในสิ่งที่ควรขวนขวายหน่อยไม่ใช่ไปขวนขวายในสิ่งที่ไม่ควรขวนขวาย หัดมีสติสัมปชัญญะในการพัฒนาตัวเองหน่อยไม่ใช่ไปนั่งจมอยู่ได้ว่าตัวเองไม่มีค่าไม่มีค่ามึงไม่มีค่ามึงก็ต้องไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวเอง มึงไม่เห็นคุณค่าของตัวเองใครจะเห็นคุณค่าของมึง มึงไม่เห็นคุณค่าของตัวเองใครที่ไหนจะมาแก้ไขสันดานในความมีคุณค่าของมึงได้ ใครจะมาช่วยเหลือให้มึงมีคุณค่าได้ในเมื่อมึงยังไม่ยอมรับคุณค่าที่มึงมีเลยแล้วมึงจะไปโปรโมทโฆษณาประชาสัมพันธ์คุณค่าที่มึงมีจากใครได้เพราะตัวมึงเองยังไม่เห็นคนอื่นจะมาเห็นได้ยังไง กลับไปแก้ไขสันดานตัวเองใหม่เมื่อไม่มีค่าก็ต้องไปพัฒนาให้ตัวเองมีค่าให้ได้ ของที่มันไม่มีค่ามึงสามารถพัฒนาให้มันมีค่าได้เสมอ จำไว้เลย มึงไม่ได้เป็นคนดีเด่กว่าใครมึงไม่ได้เป็นคนพิเศษวิโสกว่าใครแต่มึงสามารถเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับตัวมึงเองได้จำไว้ ทุกคนมีค่าจากการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจ ถ้ามึงสามารถสร้างคุณค่าที่กายวาจาใจของตัวมึงเองได้นั่นแหละคุณค่าที่ดีที่สุดในชีวิตมึง ไม่ใช่ไปนั่งน้อยอกน้อยใจว่าทำไมฉันไม่มีค่าเลย การกระทำมึงมีไหมมีคำพูดทางวาจามึงพูดไหมมี ความรู้สึกนึกคิดทางใจมึงมีไหมมี มึงก็เลิกคิดในสิ่งที่เร็วๆชั่วๆเลิกคิดในการดูถูกเหยียดหยามตัวเอง กลับมาพูดจาในสัมมาวาจาพูดจาในสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ต่อบุคคลอื่นและตนเอง มึงกลับมาทำการกระทำทางกายให้ดีอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น นั่นแหละจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมึงมึงจะมีคุณค่าเริ่มต้นจากการมีคุณค่าที่ตัวเองแล้วจะนำไปสู่การมีคุณค่ากับคนอื่น สติ ใช้ชีวิตให้มีประโยชน์กับตัวเองมันจะได้มีประโยชน์กับผู้อื่นไม่ใช่มานั่งบ่นว่าไม่มีคุณค่าไม่มีคุณค่าแล้วเมื่อไหร่มันจะมี ผู้หญิงอารมณ์เดียวรักเดียวไม่รักเขา คือคู่กรรมไหมครับ ผู้หญิงอารมณ์เดียวรัก เดียวรักเดียวไม่รัก เขาคือคู่กรรมไหมครับ เดี๋ยวรักเดี๋ยวไม่รักเขาคือคู่กรรมใช่ไหมโอ้ยมึงต้องกลับไปแก้ไขที่ตัวมึงเองแล้วมึงลองกลับไปดูสันดานตัวมึงเองสิเขารักมึงบ้างไม่รักมึงบ้างเพราะการกระทำมึงหรือเปล่าเวลาที่มึงกระทำดีเขาก็รักมึงเวลาที่มึงกระทำเลวเขาก็ไม่รักมึงมันก็เป็นเรื่องปกติไง เวลามึงทำเลวทำชั่วใส่เขาเขาก็ต้องไม่พอใจมึงเขาก็ต้องรำคาญมึงเขาก็ต้องเลิกรักมึง แต่เวลามึงเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เปลี่ยนการกระทำมึงใหม่เขาก็กลับมารักมึงปกติ ไม่ใช่เพราะคู่เวรคู่กรรมมึงแต่เพราะคู่สันดานมึงน่ะสันดานมึงน่ะ มันเป็นยังไงล่ะแก้ไขสิวะเฮ้ย ทำไมมึงไม่แก้ไขตัวเองวะมึงกลับมาดูที่ตัวเองก่อนก่อนที่มึงจะไปคิดว่ามันเป็นคู่เวรเตือนไม่ฟัง ท้าทายอำนาจกระโถนกูนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เตือนไม่ฟังอีพวกประเภทเตือนไม่ทันและท้าทายอำนาจกระโถนกูนะมึงจัดการมาเลย อีพวกนี้อยู่ไม่ได้ เกินอำนาจกระโถนกูที่จะควบคุมได้ ผมอยากทราบว่าผมพูดทำร้ายจิตใจแฟนตัวเองจนเขาไม่รักแล้ว แล้วผมขอโอกาสผมมีโอกาสแก้ไขตัวเองให้กับแฟนด้วย แฟนตัวเองไหมครับกูก็ไม่รู้นะก็ถ้าเขาให้โอกาสมึงก็แก้ไขเองให้ดีละกันโอกาสมีแล้วกรุณาคว้าไว้ด้วยนะ ไม่ใช่ทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกควบคุมสติสัมปชัญญะตัวเองไม่ได้ก็ไประเบิดแตกใส่เขาอีก มึงรู้ตัวอยู่แล้วนั่นแหละผลจากการกระทำมึงจำไว้มึงกระทำสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลจากการกระทำนั้น ถ้าเขาให้โอกาสมึงมึงก็ใช้โอกาสนั้นให้ดีในการรักษาตัวเองใหม่แก้ไขตัวเองใหม่แล้วทำกับเขาให้ดีแต่ถ้าเขาไม่ให้โอกาสมึงก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่านั่นคือผลจากการกระทำจากการที่มึงทำไม่ดีกับเขาไว้ อย่ามาเรียกร้องหาโอกาสจากใครมึงต้องสร้างโอกาสที่ตัวเอง อย่ามาเรียกร้องให้ใครตามความพอใจของมึงมึงต้องทำตามความพอใจตามเหตุตามปัจจัยของตัวมึงเองเป็นเหตุ อย่ามาเสียใจทีหลังจากการกระทำของตัวเองพินิจพิจารณาทุกอย่างอย่างรอบคอบรอบคายแยบคาย พิจารณาแล้วพิจารณาอีกก่อนจะลงมือทำอะไรมองเห็นโทษเยอะๆอย่าตัดสินใจอะไรไปโดยพลการหรือตามอารมณ์ความรู้สึกของตน หัดรู้จักในการพินิจพิจารณาใคร่ครวญตามหลักเหตุผลตามหลักสัจจะความจริงว่าอะไรเป็นโทษ อะไรเป็นภัยมึงจะได้ไม่ลงมือทำกับสิ่งนั้นมึงจะได้ไม่ไปกระทำกับสิ่งนั้น แล้ววันนี้มึงก็มานั่งทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจจากการกระทำของตัวมึงเองใครจะช่วยมึงได้ล่ะ นั่นแหละเรียนรู้ไว้เป็นบทเรียนวันหนึ่งมึงไปสร้างเหตุปัจจัยใหม่มึงจะได้ไม่ต้องไปรับผลจากการกระทำแบบนี้ที่มึงกระทำด้วยตัวมึงเอง ไม่อยากรับผลจากกรรมใดอย่าไปทำกรรมนั้นจำไว้ มีคำถามเชิงลึกมาถามครับ คนเราเกิดมาเพื่ออะไรครับ คำถามเชิงลึกมึงยังถามผิดอยู่เลยมันลึกตรงไหนเนี่ย ลึกจนผิดเลยนะลึกจนงมไม่เจอเลยนะคำถามมึงเนี่ย มึงถามคำถามผิดไม่ใช่ว่าคนเราเกิดมาทำไม มึงต้องถามว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิด นี่ต่างหากถึงเป็นคำถามที่ถูกต้องที่มึงถามนะผิด เพราะแต่ละคนเกิดมาต่างกันมากเลยอะไรเป็นเหตุปัจจัยในการเกิดตัณหาคือความอยากเป็นเหตุปัจจัยในการเกิด แล้วแต่ละคนมันอยากเกิดมามันอยากเหมือนกันเหรอกูถามหน่อยพวกมึงตัณหาเหมือนกันไหมความอยากของพวกมึงแต่ละคนแต่ละคนเหมือนกันไหม ไม่เหมือนอ้าวแล้วมึงจะบอกว่า มึงจะมาถามได้ไงว่า อะไรเนี่ยเกิดมาทำไม มึงมีบ้านทำไมแต่ละคนตอบเหมือนกันไหมมึงมีรถทำไมแต่ละคนตอบเหมือนกันไหมมึงกินข้าวทำไมแต่ละคนตอบเหมือนกันนะ มึงมีผัวมีเมียทำไมมีลูกทำไมแต่ละคนตอบเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเพราะอะไรความอยากแต่ละคนต่างกัน ดังนั้นคำถามมึงจึงผิดว่าเกิดมาทำไม พระพุทธเจ้าบอกว่าคำถามเนี่ยมันถามผิดต้องถามว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิด เพราะเหตุปัจจัยในการเกิดจะเหมือนกันหมดทุกคน แต่ความอยากในการเกิดจะไม่เหมือนกัน เพราะความอยากในการนำไปสู่การเกิดไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะบางคนอยากไปเกิดในนรกบางคนอยากไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบางคนอยากไปเกิดเป็นเปรตบางคนอยากไปเกิดเป็นมนุษย์บางคนอยากไปเกิดเป็นเทวดา ดังนั้นถ้ามึงถามว่าเราเกิดมาทำไมไอ้คำว่าทำไมมันตอบไม่ได้เพราะแต่ละคนมันทำไมไม่เหมือนกันมันอยากไม่เหมือนกัน มึงจำไว้สัจจะความจริงต้องเหมือนกันหมด คำถามผิดก็ตอบไม่ได้นะเพราะมันไม่มีคำตอบ คำถามมันผิด ที่เขาบอกว่าถ้าเห็นคนไม่มีหัวให้เอาอะไรมา ครอบหัวให้เขาอาจารย์คิดยังไงครับมึงก็ไปครอบหัวสิ กูว่าเขาจะเอาตีเตะมึงหรือเปล่าเขาจะเอาไม้ตีมึงหรือเปล่าเขาจะเอากระโถนตีกระบาลมึงหรือเปล่าไปครอบหัวเขา เขายังเห็นว่าหัวเขามีแต่มึงไม่เห็นมึงปรุงแต่งไปเองมึงมโนเพ้อพบเองจู่ๆเอาปี๊บเอาหม้อเอาไหไปครอบกระบาลเขา มึงว่าเขาจะไม่ตีมึงเหรอมึงว่าเขาจะไม่ด่ามึงเหรอเป็นกูกูด่านะกูกำลังนั่งอยู่มึงวิ่งมาหากูมึงเอาหัวเอาปี๊บอะไรมาครอบหัวกระบาลกูแล้วมึงบอกว่าเห็นอาจารย์ไม่มีหัวใครเรียกปี๊บมาครอบก่อน ครอบทำไมจ๊ะ กูไม่ได้อับอายขายขี้หน้าอะไรใครกูทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่ต้องไปสรรหาเอาปี๊บมาคลุมหัวกระบาลกูเพราะกูไม่อาย ชีวิตกูกูประจานทุกอย่างในชีวิตกูหมดแล้ว อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้กูเดือดเนื้อร้อนใจกูตัดออกหมดไม่ต้องเอาปี๊บมาครอบกูถ้าเห็นว่ากูหัวหายคอหาย มึงมโนไปเองคนเดียวมึงเห็นเองคนเดียวว่าหัวคนอื่นหายจะเอาปี๊บไปครอบ ถ้าเรารักใครมากๆรักเขาคนเดียวมาตลอดเรียกว่าเป็นกรรมไหมคะ ไม่อะไม่ได้เป็นกรรมเป็นสันดานมึงอะเนี่ย แต่ถามว่าใช่กรรมไหมก็ใช่กรรมเพราะกรรมมันคือการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ แต่นั่นเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่มึงวางเขาไม่ได้เองมึงเลิกรักเขาไม่ได้เอง มึงก็เลิกรักสิง่ายๆ move on มึงจะไปยึดมั่นถือมั่นอะไรอยู่นักหนา กลับไปเริ่มต้นที่ต้นเหตุมึงมีความสุขเหรอกูถามแค่เนี้ยแอบรักเขาอยู่เป็นประจำอย่าพิมพ์ซ้ำ ไอ้พงเนี่ย มึงจะพิมพ์ซ้ำหาอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็โถนตีมือหัก มึงพิมพ์ซ้ำอย่างนี้กูยิ่งไม่ตอบกูจะตอบเพื่อขวางคำถามกูอื่นไปหมด ทางสามแพร่งมีจริงไหมครับก็มีสิทางสามแพร่งกูเห็นเต็มไปหมดทางสามแพร่งเนี่ย มึงไม่เคยเห็นหรอทางสามแพร่งกูเห็นมาเป็นประจำเนี่ยก็มีจริงอะ ที่บ้านเป็นไม้พยุง แม่ไม่ให้เหยียบ เพราะเป็นไม้มงคล ไม้พยุงเหยียบได้ไหมคะเหยียบได้จ้าทำไมจะเหยียบไม่ได้ล่ะมงคลอยู่กับมึงไม่ได้อยู่กับไม้ มงคลดีเลิกดียามดีเวลาดีสะดวกดีมงคลดีเกิดขึ้นแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเพราะเขามีกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตนั่นแหละเรียกว่ามงคล มันไปอยู่ในไม้ได้ยังไงไม้ไม่มีมงคลอ่ะไม้ก็คือไม้เป็นธาตุตามธรรมชาติ มันแค่หายากมึงก็ไปปรุงแต่งว่ามงคล มึงเห็นว่าชื่อเขาว่าพยุงพยุงมึงก็เลยบอกว่าอ๋อจะพยุงชีวิตมึงให้ดีขึ้น จะพยุงค้ำจุนดวงมึงดวงชะตาชีวิตมึงมึงก็ปรุงแต่งกันไปตามชื่อ คำถามคือฝรั่งเรียกไม้แบบนี้ว่าไม้พยุงหรือเปล่าไม่ได้เรียกอ้าวมันก็ไม่มงคลสำหรับฝรั่งสิมงคลเฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวเหรอ นั่นแหละเรียกว่าปรุงแต่งเรียกว่ามโนเพ้อพบ กลับมาอยู่กับปัจจุบันขนาดหน่อย มันไม่มีอะไรมงคลไปกว่าการกระทำทางกายวาจาใจมึงแล้ว ไม้ตะเคียนล่ะคะเหยียบได้ไหมแล้วทำไมจะเหยียบไม่ได้อะ ไม้มันแค่ไม้มันมาจากต้นไม้ไม่ใช่เหรอจะไม้ต้นไม้นะมึงจะอยากเหยียบก็เหยียบไปเถอะ แต่มึงอย่าไปเหยียบไม้ที่เขาเอาไปบูชามึงอย่าไปเหยียบไม้ที่เขาพันผ้าสามสีใส่พวงมาลัยคนไปกราบไหว้บูชาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมึงจะโดนประชาทัณฑ์ มึงต้องรู้จักเหยียบสิไม้ที่บ้านมึงไม่ละทำไม้บ้านมึงจะเหยียบก็เหยียบไปเถอะไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าไม้นอกบ้านมึงมันไปเหยียบยบหลู่ดูหมิ่นกับไอ้ความเชื่อคนอื่นเขาอ่ะเขาก็จะมายำมึงได้ไง อยากรู้ครับคนที่ป่วยแล้วหาต้นสายปลายเหตุไม่เจอระบุโรคไม่ได้เกิดจากอะไรครับ มันหาได้แหละแต่มันแค่ยังหาเหตุไม่เจอเท่านั้นเอง มึงก็อย่าไปปรุงแต่งหน้าที่มึงถ้ามึงกลัวว่าเกิดอะไรขึ้นมึงทำยังไงเจริญอานาปานสติไปสิ ถ้ามันเป็นโรคอย่างที่มึงคิดจริงเดี๋ยวมันหาย ฝึกเจริญเมตตาฝึกรักษาศีลห้าฝึกเจริญอานาปานสติเดี๋ยวทุกอย่างดีขึ้นเองไปปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเดี๋ยวทุกอย่างดีขึ้นเองโรคภัยไข้เจ็บที่มึงหาไม่เจอเดี๋ยวมันจะหาเจอแล้วมึงจะหาทางรักษาได้ ไม่มีอะไรใหญ่กว่าการเจริญอานาปานสติ ผลวิบากกรรมมึงจะส่งผลแค่ไหนก็ตามแต่ถ้ามึงทำกรรมตัวของฝ่ายกุศลหนักกว่าคือการเจริญอานาปานสติ กรรมตัวนั้นจะส่งผลในชีวิตมึงก่อนเสมอ